เอาใหม่ครับ เริ่มใหม่ยังไม่สาย เหมือนเดิมครับ อย่างแรกเอา buff ครับ ใครจะตีบอสอย่าลืมนะ เอา buff ก่อน buff อะไร พาไปดูครับ เออ เรามาเล่นแพ้กันสามเกมติดครับ เราอย่าไปสนเลยว่ามันเป็น buff อะไร การตีบอสแบบเนิบเนิบเนิบไม่เนิบไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ ร้อนแน่นอน คือเราตั้งใจมาแพ้นะ เราตั้งใจมาแพ้ เราต้องแพ้นะ เราต้องแพ้นะ บางครั้งการแพ้สามรอบมันก็กินเวลาเหมือนกันนะครับ พอตั้งใจแพ้มันมักจะไม่แพ้ แต่พอเราเล่นจริงจังปุ๊บมันมักจะแพ้
ป้องกันนะ
นี่ถ้าไม่ตั้งใจจะมาตีบอสนะ เออ
ไม่นะ ดวงไม่ดีเลยวันเนี้ย
อ่า นี่ครับ คุมเต๋า ห้าเปอร์เซ็นต์ หมวกอาร์คชิลเนาะ เออ มีรองเท้า มีไพ่ มีฟองสบู่ รอ รอจี้ รอไปดิ ไม่ยอมมา จี้อะไรมาก็ไม่รู้ เลลงเลหลักขาย เลหลัง ก็ไม่เอามาขาย ผลกระทบครับ ต้องผลกระทบครับ ทำไมเอาผลกระทบ มันจะได้ อ่า สลาย ไอ้
สิบสอง
ไอ้อ่า จี้บอสไว้หน่อยนะ อืม ทีเนี้ย
ตาฉันแล้ว
ประเด็นมันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงเวลาครับ
สอง สิบสอง
ป๊าบ ไปจังที่ดินครับ กระโดดครับ ออกไหม ดรอปออกครับ กระโดดมาได้สองบาน สวยงาม ไปกัน
สิบสอง
โอ้โห double คือบอสมัน double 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 แล้วก็ double เบิร์ดไปดิถอยหลัง เออ หกนาทีเก้าเกม ได้อยู่ มา เอ่อ ออกนี่ก่อน วาบนะ เรียกมาหน่อยสักหนึ่งรอบ ไม่เอา ไม่มา ไม่มา ถอยหลังไป ถอยหลังไป ปุ๊บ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 นี่ กระโดดสร้าง land
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่ สี่เมืองครับ เชิญมาอีกสักรอบนึง ไม่มา ไม่มา ยังดื้อ ยังดื้อ บอสยังดื้อ
หก เชิญพักผ่อนในห้องพัก
แล้วมึงจะเบิ้ลทำแสงอะไร แต่ว่าบอสนี่ดื้อมาก เรียกไปสองรอบไม่ไม่เอาเลย อ่า อันนี้สวยครับ กระโดดมาที่ดินของฉัน ปุ๊บ มาไหม มาแล้วครับ เอาตังมา เอาตังมา ขอตังหน่อย
เจ๋งอ่ะ
ตัดไหม ไม่ตัดครับ เพราะผมไม่มี <laughs> ไม่เชิญครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่เชิญ ปล่อยปล่อยมันอยู่ตรงนั้นแหละ เจ็ด
ห้า
สวย ผมจะทำให้เมืองครบไอ้นี่ก่อนนะ อ๋อ คูณแปดสิบแล้วครับ
สุดยอด
เอาเลยครับ ติดไหม ติดสวย
สุดยอด
โอ้ ติดเงา เอ้ย ติดฟองด้วยนะ ติดไหม
ตาฉันแล้ว
อ่า เบิ้ล อ่า ไปเลยครับ
สอง
เดินหน้า กลับไหมอ่าไม่กลับครับแต่รองเท้าออกได้โดดหนึ่งที แล้วก็เบิ้ลอีกครับ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสองครับ โอ้เมาส์ไม่ค่อยดีครับ กลับเมืองไหม ไม่กลับครับแต่รองเท้าออก
ยอดตาฉันแล้ว
นี่ขี้นะจำไว้
เจ็ด
คู่คู่ขี้ไม่งั้นโดดไอ้นี่อีก
เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ
อ่าครับ
ยอด
เหมือนกันครับไม่กลับครับไม่ค่อยกลับเลยครับอ่าเนี่ยได้กลับแล้วพอบ่นปุ๊บได้กลับเลยนะ
ยอด
เออรองเท้าไม่ต้องออกนะเออสวย โอ้ double อีกแล้วโอ้โหบอสแม่งคือมึง มึงใส่ double มาห้าสิบใช่ไหมเนี่ย
สิบสอง
เออติดไป
ยอด เก้า
เอออีกโอเค
ตาฉันแล้ว
double สี่ครับดีครับยังดีอยู่
ยอด
กระโดดครับโดดกลับมาปั๊บ
ยอด
เบิ้ลสองไปหน้า
สอง
รอบนี้มีถึงยี่สิบเอ็มนะเนี่ย
ยอด
กระโดดกลับครับ
ยอด
เจ็ด นั่นไง
หก
ออกออกออกสวย เหลือหนึ่งนาทีแล้ว
สิบเอ็ด
เวียดได้อยู่ครับ อ่ะเชิญมาติดฟองไหม ไม่ติดด้วย อ่ะกระโดดมา
ยอด
โดดกลับโอ้โหออกสามรอบ แต่เสี่ยงนะรอบเนี้ย
ยอด
ขี้นะบอสขอขี้นะขี้ขี้สวยงามครับ เนี่ย
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสอง
สอง
เรียกไม่มาครับ เรียกมานี่ก่อนครับ
ยอด
กลับเมืองเรียกใหม่ครับ
ยอดตาฉันแล้ว
ต่อยหลังสองครับเบิ้ลไหมโอ
สาม้
พอจะดักจะดีๆอ่ะโอ้โหเสียเสียแบบเนี้ยผมไม่ชอบเลย
ยอด
อ่ะขี้นะขี้สวยงามครับ ใจมา
ตาฉันแล้ว
คู่ ลุ้นครับ
สอง
คือตอนเนี้ย ลุ้นดูดนะดูดกระโดดโดดกลับนะ
ยอด
สิบแปดแล้วครับ
สุดยอด ตาฉันแล้ว
ถอยหลัง
Double สอง
ยี่สิบไปแล้ว อ่าฮะรอบนี้ดีครับรอบนี้ดี
สุดยอด
กระโดดกลับครับ อ่ายี่สิบสอง ไม่มาก็นี่ครับเรียกครับ
สุดยอดตาฉันแล้ว
ถังฟองครับ อ่าฮะโอ้โหได้เบอร์หก
หก ตาฉันแล้ว
ตามสบายเลยครับ
สิบเอ็ด
โอ้โหถอยไม่ดีจบละ ได้สองหนึ่ง เสียครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
คือ นะ ก็ก็เสียเมื่อกี้คือเสียรอบสุดท้าย <laughs> โอเคแค่นี้แล้วกันครับผม อ่าคลิปเดียวพอครับ คลิปอื่นอย่าดูเลยครับ <laughs>